สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถ มื้อนี้ก็แดดขนาดพี่น้องเอ้ย แดดขนาด ก็เปิดบ้านใหม่ด้วยรถจมพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ไม่เลือกงานไม่อยากจนนะคะ เมื่อวานก็มีคนไปติดต่อมาให้ไปปั่นคือเก่านะคะพี่น้อง แต่เราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยไปเจ้านั้น เพราะว่างานไถหว่านเพิ่นบ่ได้ฮ้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เห็นทีมงานหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ เพิ่นไปเนาะ เอา คือเฮ็ดเสียงแรงๆ เห็นทีมงานหนึ่งในหมู่บ้านเพิ่นไปกะจมอีหลีพี่น้อง เพราะว่างานไถหว่านเขาไม่ได้เรียกเรานะคะ เราก็เลยไม่ไปให้ เพราะว่าเรามานามันกะบ่กี่ไร่เองนะคะ เฮาก็เลยบ่ไป ทีมงานหนึ่งเพิ่นกะโพสต์รูปลงสตอรี่พี่น้อง ติดลมเรียบร้อย ดีที่เราไม่ไปนะคะ เราก็บอกว่าไม่ว่าง ปฏิเสธว่าบ่ว่างไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้งานไถหว่าน งานปั่นนาตมนาหยัง เฮาก็ไปให้เนาะพี่น้อง นี่เบิ่งเอาดิ <laughs> ว่าละนายทีมงานคอนเทนต์ อยากฮ้องแต่หมู่มาเด้ลาว <laughs> ที่ใดก็ได้ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง อยู่กับ L5018 กับ L40 นะคะพี่น้องนี่ กับ L40 อันนี้ได้ดึง ได้ถอยหลังดึงนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเพิ่นเอาดินขึ้นเฮ็ดคันนานะคะพี่น้อง มันก็เลยล่ม เป็นดินทรายนะคะพี่น้อง เป็นดินทราย นาดินทรายเนาะ <laughs> ไปจ้ำๆ คันนาเลย บ่เป็นหยังดอก ไปโลด <laughs> ไปโลด บ่เป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง ไปโลด <laughs> โอ้โห ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ไฮ่นี่บ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง แต่มาเจอไฮ่นี่ก็อยากล่มแน่จักหน่อยนะคะ